ผู้มีบุญทุกท่านในภาคเช้า ที่อยู่ที่วัด อยู่ที่บ้าน อยู่ต่างประเทศ วันนี้เป็นวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตรงกับวันแรม สิบสี่ ค่ำและวันธรรมสวนะ และเป็นคอร์สที่สาม เป็นวันที่สามของคอร์สพุทโธโชคดี นั่นคอร์สที่สาม โดยเพราะมีผลข้างเคียงหลายท่าน ที่เวลาจิตเริ่มจะไปสู่เกิดสมาธิโดยการฝึกสติ และก็มีผลข้างเคียงเช่นคำว่าผลข้างเคียงคือสภาวะอารมณ์ อารมณ์ที่ท่านเคยตกค้าง อารมณ์ที่เป็นบาป เช่นท่านรับผิดชอบมาก อดทนมากกับครอบครัวกับการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับผิดชอบ แล้วก็เรื่องความกดดันทั้งหลายเวลาการงานเวลาคนใกล้ตัว คนที่เรารักคนที่เกลียดเราเนี่ย เสียดสีบางทีเราเก็บไว้ เก็บบาป พวกท่านชอบเก็บบาปไว้ เก็บความโกรธไว้ เก็บความโลภไว้ เก็บความหลงไว้เนี่ย นั่นพอเรามาคลายเพื่อต้องการให้เกิดความบริสุทธิ์ จิตให้เกิดจิตบริสุทธิ์มามาเจริญสติ มันก็จะมีผลข้างเคียง เช่นมันคลื่นไส้ อยากจะเจียนเวียนหน้าทุกอย่างทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ทั้งหมดที่เกิดเนี่ย มาจากท่านอมทุกข์ไว้ แต่ท่านไม่เคยรู้ว่าท่านอมทุกข์ <laughs> เพราะท่านยังไม่เกิดปัญญานะความทุกข์ที่เราอมไว้คือนะท่านต้องสละ ถ้าท่านมีปัญญาท่านจะเข้าใจว่าการอมทุกข์เป็นบาปเป็นกรรมที่มากกว่า อมทุกข์จนมีอาการ มันแปลงความทุกข์ที่อมไว้นะมันแปลงเป็นความโกรธมันแปลงเป็นความเกลียดแปลงเป็นความชัง ความชังแปลงเป็นคน ไม่เอาแต่ใจตัวเองไม่รู้บาปรู้บุญนะเรียกอมทุกข์ สะสม นั้นพอท่านมาเรียนเจริญสมาธิวิปัสสนากรรมฐานสมถภาวนาเพื่อต้องการปลดเปลื้องเรื่องที่เป็นบาปทั้งหลายเนี่ย ท่านต้องพยายามตั้งสติ ต้องลอยลอยบาป เอาความโกรธลอยไป เอาความหลงลอยไป เอาความ โลภ ลอยไป เพราะการปฏิบัติธรรมบอกแล้วว่าผู้ปฏิบัติธรรมทำที่สุดแล้วไม่ได้อะไรสักอย่างเลย หมดทุกอย่าง หมดความโกรธ หมดความเกลียด หมดแต่ความชัง มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์เนี่ย ได้ ได้ความสุขที่เบิกบานใจเนี่ย นั้น เวลาท่านมาปฏิบัติจึงจึงจึงมีกรอบไม่ว่าจะเป็นการกำหนดให้ท่านทานอาหารทุกอย่างเป็นกรอบแล้วก็เป็นเบสิกต่างๆเพื่อต้องการให้ท่านฝึกสติ ให้ท่านดูตัวเอง นั่นพอการดูตัวเองอ่ะพอเท่าจึงบอกถ้าเราอยากรู้จักใครเนี่ยอยากจะรู้จักใครดูตัวเองถ้าดูตัวเองเข้าใจเนี่ย มันแต่ส่วนใหญ่เราไม่เข้าใจตัวเองมันยังไม่เข้าใจเนี่ยเพราะจิตเราหยาบ พอดูตัวเองเข้าใจมันแย่เวลาท่านนั่งนั่งนั่งปฏิบัติจิตเกิดสมาธิเนี่ยมีสติเกิดสมาธิเนี่ยแค่เห็นมีคนจับของดังปึ้งเนี่ย มันเกิดความรู้สึกว่าโอ้ขาดสติมากเลย เราเคยทำเป็นมาเรารู้สึกว่ามันมีความอายขึ้นมาเลย มันเกิดมันจะเกิดความประณีตของจิตมันเข้ามาสู่ พอพอเรารู้ตัวเองเป็นเป็นมันจะเกิดสิ่งแวดล้อมพวกนี้มันจะเข้ามา และที่สำคัญก็คือ เห็นคนโวยวายอ่ะมันเดินไปตลาดเดินไปเห็นคนด่ากันทะเลาะกันโอ้หยาบมากบาปกรรมมาก คำพวกนี้ไม่น่าใช้เลยแต่เราเคยใช้มาหมดแล้ว เราจะยกเลิกแล้ว <laughs> เป็นหมัน <laughs> ทำหมันมาเรียนกรรมฐานก็มาทำหมัน <laughs> เคยโกรธเคยพูดคำไม่ดีมันจะเห็นเลยนะ เรียกว่ารู้คนทั้งหลายอยากได้เหมือนที่เรามีอยากพอเราเข้าใจว่าคนทั้งหลายอยากได้คำที่ดีๆอยาก เจอแต่คนมีดีๆมีแบบมีอะไรมีกาลเทศะเราก็เหมือนกันนะนั่นเราจะทำสิ่งไม่ดีให้คนอื่นไม่ได้ นั่นถ้าพอวันที่สามมันจะเกิดสภาวะเนี่ย พอเกิดสภาวะนี้มันก็จะมองเห็น พูดทุกครั้งพอมองเห็นใกล้ตัวสอนใจเราหมดเลยเนี่ยธรรมชาติสอนใจเราหมดเลย นะคือท่านมองไม่เห็นท่านยังไม่เข้าใจมองมาที่ดอกไม้นาบูชาเนี่ย ดูเมื่อไรสวยเมื่อนั้น แต่วันนี้ยังไม่บานถ้าใครอยากให้บานต้องมาอยู่คาดกรรมฐานในวันมาฆบูชา <laughs> อยู่จนดอกไม้บาน <laughs> นั้นดูดูดอกไม้แต่พอดีท่านดูไม่เคยดูตัวเองเลยไม่เข้าใจ นะ นั่นพอท่านมีสติขึ้นมาทำสมาธิพอเกิดปัญญาแล้วโอ้ดอกไม้เนี่ย ดูหน้าบูชาทำไมก็ต้องเอาบูชาพระ บูชาพระไตรเนี่ย เป็นของดีงามเป็นของสวยงามนั่นเราจะต้องทำตัวเองให้เป็นคนน่าบูชามันจะเกิดสภาวะกลับไปให้เป็นสามีที่น่าบูชาให้เป็นภรรยาที่น่าบูชา นะเป็นพ่อเป็นแม่ที่น่าบูชาเลยมันเกิดสภาวะเลยเนี่ยดอกไม้ คือพอดีท่านนั่งบนอาสนะเนี่ย บางทีท่านไม่รู้ว่านั่งบนอาสนะมันมีความหมายขนาดไหนถ้าท่านได้กรรมฐานเจริญสติไปโอ้อาสนะเนี่ยบอกถึงความนั่งสบาย ต่อไปนี้เนี่ยถ้าได้กรรมฐานกลับไปอยู่กับใครต้องทำให้คนนั้นสบาย <laughs> สบายมันนั่งอาสนะเนี่ยทำตัวเป็นอาสนะรองรับ กับคนรอบข้างให้หมดให้มีความสุขนะ นี่ก็แบบปริศนาสอนใจมันจะมองเห็นทุกอย่างเนี่ยพัดลมอ่ะเห็นไหมพัดลมมันพัดแล้วสบาย <laughs> พัดแล้วเย็นนะ นั่นเราต้องทำตัวเหมือนพัดลมอยู่ที่ไหนพัดให้คนสบายอกสบายใจ แต่ลมที่ท่านนั่งที่ท่านบางคนที่ว่านั่ง เก็บเอาลมอ่ะเก็บไว้ในใจคือเก็บอารมณ์ไว้เนี่ยมันเลยเป็นลมลมลมอั้น ลมเกิดมลภาวะนะ ลมอันตรายนั่นต้องปล่อยมันลมพัดเย็นสบายขึ้นพัดนั้นเวลาเรามองพัดลมรู้เลยโอ้เรา เราไม่ได้กรรมฐานมาคนตะลองที่ท่านเจ้าคุณว่าคนตะลองบอกว่าทำตัวเหมือนพัดลมโอ้ทำตัวให้อยู่ที่ไหนพัดอยู่กับครอบครัวพัดพ่อพัดแม่พัดพี่พัดน้องพัดสามีให้สบายเหมือนเราพัดลมให้เย็นสบายมีแต่ความเย็นอยู่กับคนที่มี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นแบบของพัดลม โอ้ดูไฟ <laughs> พอดีท่าน <laughs> เนี่ยกรรมฐานในวันที่สามท่านต้องได้แล้วตามหลักแต่ท่านไม่ได้แสดงท่านไม่ได้ทำตามครูร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมองไฟมันสว่างโอ้มองพระท่านทั้งหลายที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยเปิดไฟทุกวันจะไม่ใช่ปัญญา เปิดไฟมันมืดเปิดมันสว่างโอ้ไฟสว่างไฟสว่างนั่นเราต้องทำกายทำวาจาอยู่การกระทำให้เกิดความสว่างแก่ครอบครัวแก่เนี่ยพระท่านบางทีท่านทำแต่ท่านไม่รู้หรอก กลับไป ที่บ้านกลับไปว่าไปไหนมา มานั่งกรรมฐาน มาเรียนวิชาเทวดาที่วัดคลองตาลอง วิชาเทวดาเป็นยังไงบ้างก็ทำให้คนสว่าง <laughs> ทำให้ ทำให้มีความสว่าง <laughs> บอกคนที่เขาเราไม่เข้าใจเนี่ย วิชาเทวดาเนี่ยมันเป็นความสว่างรู้บาปรู้บุญทำแต่บุญแล้วไม่ทำบาปแล้ว ถ้าทำบาปก็คือไฟมืด แม้แต่อยู่กลางวันก็มืดแม้แต่เปิดไฟยังมืดนั่นท่านเปิดไฟสว่างปริศนาเพราะมีสติมันต้องสว่าง คำพูดคำจาในครอบครัวในการงานในบริวารต้องเป็นคำพูดที่เป็นมงคล สิ่งทั้งหลายที่มองเห็นเนี่ยมันซ้อนใจเราหมดเลยนะ แต่ไม่ใช่ใครจะฟังเข้าใจอาตมาพูดมาทุกครั้งว่าถ้าวันที่สามต้องจับอารมณ์ได้แล้วเกิดความเข้าใจแล้ว นะ จะเกิดสภาวะได้แต่ไม่ใช่ใครจะเข้าใจง่ายเพราะ บุพกรรมที่เราสะสมมาเนี่ย สะสมมาเนี่ย สะสมมานานบางอย่าง จึงมีจึงจะพูดธรรม ในธรรมบทที่พระองค์ตรัสสอนไว้ ตั้ง สองพัน กว่าปี ท่านเชื่อไหมว่ามาสอนเมื่อไหร่ก็มีคุณค่าเพราะเป็นคำสอนของพระศาสดา เป็นคำสอนทำให้เราเกิดปัญญาจุดไฟจุดประกาย มีครั้งหนึ่งท่าน เนี่ยคือเมื่อใดที่มีคนมนุษย์ในโลกเนี่ยถ้าไปนั่งกรรมฐานมาปฏิบัติแล้วมีที่อยู่สะดวกสบายเนี่ยคนจะ ใจจะยังไม่เจริญรุ่งเรือง เมื่อสมัยแรกๆสมัยพุทธกาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมไม่เคยไปแสดงธรรมในปราสาทส่วนน้อยมาก ส่วนใหญ่ไปแสดงธรรมตามทุ่ง ตาม ป่าตามเขา มันแสดงธรรมให้องคุลิมานอยู่บนเขาเลยอยู่ องคุลิมานรอที่ที่เขาเลย <laughs> จึงได้ความรู้ได้สัมผัสนั่นพอท่านมาอยู่ที่สบายเนี่ยฟังธรรมยาก นั้นสมัยหนึ่งพระสัมมาพุทธสัมมาพุทธเจ้าแสดงธรรมท่านรู้ไหมพระที่เป็นพระอุปถากอายุเท่ากันเกิดวันเดียวกันกับสหชาติพระอานนท์ นะเพราะตระกูลศากยะเนี่ยพอพระ โพธิสัตว์ เจ้าชาย เสด็จออกผนวกเนี่ย พอมาเป็นพระตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ เราเป็นญาติมีคนทั้งหลายนับถือมีคนกราบไหว้มีพระมหากษัตริย์ทั้งหลายบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเราเป็นพระญาติเราจะอยู่ได้ยังไงเราต้องไปบวชไปอยู่ด้วย ก็เลือกว่าเราขนาดคนทั้งหลายบูชาเราไม่ไปได้ไงก็เลย นำกันไป ไปบวชก็เลยด้วยความที่ไปบวชก็เลย ความเป็นจารีตเนี่ยก็เลยก็ขอเป็นพระอุปถาก พระนั้นพระอุปถากเป็นพระที่มีเรียกเป็นผู้สูตรผู้มีความละเอียดผู้มีความ สังเกตสังกาเป็นผู้ที่มีก็เป็นพระที่มีพระสูตรคือมีความจำแม่นยำดี แต่ในในการขอเป็นพระอุปถากจะมีคำ มีขอขอพรจากพระเจ้า เมื่อพระพระองค์ไปแสดงธรรมที่ไหน เมื่อข้ากระหม่อมไม่ได้ยินได้ฟังขอให้พระองค์กลับมาต้อง มาประมาตรัสให้เมื่อบอกให้ข้าพระองค์ได้เข้าใจด้วยได้พูดที่สอนเขา และเอามาสอนเราด้วยทั้งที่พระอานนท์ขอพรเนี่ย นั้นเวลาพระเจ้าแสดงไปที่ไหนพระเจ้ากลับมาต้องมาบอกพระอานนท์ ถ้าพระอานนท์มันได้อยู่ด้วยแต่พระอานนท์เนี่ยวันนั้นมีอยู่ด้วย เสด็จตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์แสดงธรรมเนี่ย มีอุบาสกห้าคนเนี่ย มาพร้อมกันเลย จังหวะพอดีเหมือนมันนัดไม่ได้นะบุญกุศลบางทีมันต้องนัดหมายมาเจอกันที่วัดเหมือนพระท่านทั้งหลายไม่ได้นัดหมายมาเจอกัน <laughs> บุญนะมาเจอกัน <laughs> เหมือนกัน <laughs> สมัยนั้นนะมาเจอกันอุบาสกห้าคนมาเจอพระเจ้าพอดีเลยพอเจอพระเจ้าพระเจ้าก็เลย ด้วยเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือ มีเมตตาเวไนยสัตว์ต้องการประกาศให้เสวสัตว์มีปัญญาเนี่ยก็เลยประกาศธรรมการประกาศธรรมไม่ใช่มายืนเก้งกลางไม่ได้นะการแสดงธรรมต้องเรียบร้อยนะ ต้องนั่ง ผู้ที่แสดงก็ต้องนั่ง นะ นั้น พอนั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรม อานนท์พระอานนท์สังเกต ฟังธรรมจบ มีอุบาสกคนหนึ่ง ยกมือ ยกมือมาอยากลงจากมือด้วยการเคารพในพระธรรมเนี่ยไม่เห็นความบริสุทธิ์ของธรรมที่ปรากฏในใจนะ แต่ในสการ ในที่พระอานนท์สังเกตอยู่ก็เลยด้วยพระอานนท์เป็นพระโสดาบันผู้ไม่มียังไม่มีเจโตญาณกำหนดจิตใจได้เดี๋ยวไม่ไม่ได้เป็น ผู้ได้ อภิญญาผู้ไม่มีไม่มีฤทธิ์ยังไม่มีฤทธิ์ที่จะกำหนดจิตได้ว่าคนนี้คิดอย่างไรนะ ก็เลยทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระองค์ผู้ประเสริฐ ทำไมอุบาสกทั้งห้าเนี่ยการฟังธรรมของพระองค์จึงมีความหลากหลายมีความแตกต่างด้วยกรรมอะไรหนอเขาจึงเป็นอย่างนี้ อุบาสกคนที่หนึ่ง นะที่พระเจ้าแสดงธรรมเนี่ย เอามือเขี่ยดินเล่นพุทธเจ้าแสดงธรรมท่านลองคิดดูสิ เนี่ยเป็นไฮไลท์อาตมาเวลาอันนี้ข้อนี้เป็นเป็นการทำความรู้สึกว่าเวลาเราไปสอนที่ไหนไปบรรยายที่ไหนไม่มีคนฟังเนี่ย เราไม่ค่อยให้ความสำคัญมากเพราะพระเจ้าแสดงธรรมยังมีคนมานั่งเขี่ยดินเล่นน่ะเออ เขี่ยดินเชยเขี่ยดิน นั่นพระเจ้าแสดงธรรมเพราะกรรมที่ก็ทำไว้มากอ่ะ ส่วนอุบาสกคนที่สอง นะ อุบาสกคนที่สอง พระเจ้าแสดงธรรมเนี่ยเขย่าต้นไม้เล่นเลย นะ เขย่าดู ต้นไม้ พระเจ้าแสดงธรรมท่านลองคิดดูกรรมที่ก็ทำไว้มากเนี่ยเขย่าต้นไม้นะ ส่วนอุบาสกคนที่สาม พระเจ้าแสดงธรรมหลับเลย หลับ ท่านลองคิดดูสิมันขนาดกรรมที่ทำไว้ขนาดไหนพระเจ้าแสดงธรรมหลับต่อหน้าต่อตาเลยไม่เกรงใจใครเพราะกรรมที่ก็ทำไว้มากเนี่ย ส่วนอุบาสกคนที่สี่พระเจ้าแสดงธรรมมองไปเลยเอ๊ะวันนี้ เอ็ม สองจุดห้า มาหรือเปล่าเนี่ยมอง มองอากาศสลัวอากาศมีพิษมอง มองเอ๊ะฝนจะตกหรือแดดออกหรือจะร้อนเกินไปหรือเปล่า มองไปข้างนอกมองท้องฟ้าอากาศเพื่อจะบอกหรือจะพยากรณ์ให้ใครเนี่ย แต่มีอุบาสกคนที่ห้าท่าน พุทธเจ้าแสดงธรรมเนี่ย ไม่สนใจอะไรเลย ตั้งใจฟังธรรม เพื่อจะให้เกิดความเข้าใจถ้าจำไม่ได้ต้องจดเอาไว้ในใจตัวเอง นะพุทธเจ้าแสดงธรรมจบอุบาสกคนที่ห้าเนี่ย เกิดปัญญาได้ดวงตาจำแบบเป็นพระโสดาบัน เหตุการณ์นี้เลยพระนนทูลถามว่า ข้าแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ผู้ประเสริฐนะ ทำไมอุบาสกคนที่หนึ่งจึงเขียนจึงเอาเวลาพระองค์แสดงธรรมทำไมกรรมอะไรหนอเขาจึงมาเขียนดินเล่นพระองค์ก็เลยว่าอานนท์ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมที่ทำไว้มากเป็นบุญกรรมที่ก็ทำไว้ยังยังไม่ติดยังไม่พ้นนิสัยเขาเพราะอุบาสกคนที่ห้าที่เขาเขี่ยดินเล่นเนี่ย กรรมที่เขาเคยเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นไส้เดือน เป็นไส้เดือนมันชอบกินดิน กรรมยังไม่สิ้นพอมันเป็นคนก็ยังผูกนิสัยคือลงพุทธเจ้าแสดงธรรมก็เอามือเขี่ยดินเล่น เพราะเขา เป็นไส้เดือนเคยเป็นไส้เดือน บุพกรรมเขาเนี่ย ยังไม่สิ้นแต่มาเป็นคนแล้วยังจิตนิสัยอยู่ยัง ส่วนอุบาสกคนที่สองนะที่เราที่พระองค์แสดงธรรมเนี่ย เขาเขย่าต้นไม้เล่นเนี่ยเพราะนิสัยเขายังไม่สิ้นเพราะเขาเคยเป็นลิงมา นั้นพวกนี้ต้องเป็นลิงอย่างน้อยต้องห้าร้อยชาติ ติดเป็นนิสัยเห็นต้นไม้เห็นแม่ลิงท่านไปดังดูเห็นลิง มันจะอยู่นิ่งไม่ได้มันชอบจับต้นไม้มันชอบกระโดดไปกระโดดมา มันมีความสุข มันจะขยะมันจะนะด้านนี้อุบาสกคนที่สองเนี่ย เขาเคยเป็นลิงมาเนี่ยคือ จึงมาฟังธรรมเราจึงเขย่าต้นไม้เล่น นะ ส่วนอุบาสกคนที่สามเนี่ยฟังธรรมแล้วหลับไปเลยเนี่ยหลับอ้าปากใส่เราเนี่ยเพราะเขาเคยเป็นงูใหญ่ เขาชอบอยู่ตามโพรงไม้เนี่ย แล้วเขาก็ชอบหลับ สบายนะเพราะนั้นพอด้วยอำนาจกรรมที่เขาเคยเป็นงูใหญ่งั้นเขาชอบนอนเป็นอาจินในสุดฟังเราฟังธรรมเราเขาจึงไม่ใส่ใจเขาจะหลับไม่รู้เรื่องอะไรนะ เพราะกรรมเขายังไม่สิ้น ส่วนอุบาสกคนที่สี่เป็นนักโหรา เรียกเป็นหมอดูอ่ะ ชอบดูท้องฟ้าชอบดูหน้าดูตา นะคนนี้รวยคนนั้นจนคนนั้นอาภัพคนนี้ มีเสน่ห์มากจะว่าพยากรณ์อันนี้กลางวันกับอันนี้ฝนจะตกอันนี้ จะแรงบอกได้หมดเรียกเป็นโหราเลยไม่สนใจคำสอน แต่บัตรอุบาสกคนที่ห้าเนี่ยเป็นนักการศึกษา ไปอยู่ที่ไหนก็ทำเป็นนิสัยอยู่กับครูบาอาจารย์เขาจะตั้งใจ ตั้งใจทำตั้งใจศึกษาถ้าก็จำไม่ได้ก็จดเอาไว้เป็นตำรา อำนาจบุญกรรมที่ทำเป็นเนื่องทำต่อเนื่องเกิดภพภูมิใดเขาจะเป็นคนอย่างนั้น วันนี้บุญกุศลที่เขาทำถึงได้เนี่ย วันนี้เขาจึงได้พบพระศาสดาพระองค์จึงแสดงธรรม จึงเขาตั้งใจในสุดจิตของเขาพ้นไป เลยได้เป็นพระโสดาบัน นั้นพวกท่านทั้งหลายต้องฝึกแบบอุบาสกคนที่ห้า ไม่ใส่ใจเรื่องใดเลย <laughs> ต้องตั้งใจศึกษาเป็นตำราบุญกุศล นั่นให้ท่านฝึกฝนไปเดี๋ยวจะค่อยเข้าใจนั่นบุพกรรมทั้งหลายมีผลทั้งหมด นั้นวิชาวิปัสสนากรรมฐานเป็นวิชาตัดเวรตัดกรรม เพราะวิปัสสนาเป็นวิชาตัดกิเลส นั่นจึงมาเรียนวิปัสสนาคือตัดความโกรธความโลภความหลงจึงตัดเวรตัดกรรม ผู้เป็นพระอรหันต์จึงเป็นผู้ที่มีกิริยา ไม่มีเวรกรรมเป็นผู้มีความสุขนั่นสิ่งที่ทำให้เกิดกิเลสนะหนึ่ง นะกิเลสนี่เป็นของสกปรก กรรมของเรามีกรรมดำกรรมขาวกรรมดำคือทำดี ถ้าทำไม่ดีกรรมขาวคือทำดี นั่นพอไม่ได้วิปัสสนาจึงให้พ้นคำดี พ้น ไม่ดี เรียกสายกลาง นั้นพอเรียนวิปัสสนาจึงไม่มีผู้หญิงไม่ผู้ชาย แต่ท่านเข้าใจยากนั้นวิธีการเข้าใจก็คือต้องฝึกฝนเริ่มฝึกสติไปเรื่อยๆฝึกฝึกสติไปเรื่อยๆพอจนมันเกิดสมาธิ พอฝึกสติไปโอ้ที่มีที่มีทั้งหมดเนี่ยเป็นของสมมติในสุดไม่มีอะไรสักอย่าง มันจะเห็นความมีที่เป็นเช่นมีความโกรธความโลภความหลงมีแต่ความทุกข์ที่มันสะสมไว้ได้ยังไงเราต้องสลัดแล้วไม่เอาแล้วจึงบางคนมาเรียนวิปัสสนาเข้าใจว่า วิปัสสนาคือการทำความโกรธให้ตายทำความโลภให้ตายทำความหลงให้ตาย เลยหยาบหยาบบางคนเคยโกรธง่ายก็เลยตั้งสัจจะว่าจะไม่โกรธใครแล้วจนกว่าสิ้นลมหายใจเนี่ย หรือใครที่เกิดความโลภบางคนจะมาเล่นมาเนี่ยเหมือนเนี่ยโยมคนสวยเนี่ย นะ เคยซื้อซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่พอมาพุทโธโชคดีเลิกหมดเลย <laughs> เลิก เพราะทั้งที่ซื้อถูกไม่เห็นเพราะมันเป็นอบายมุข อบายมุขใครทำอบายมุขไม่มีทางเจอนะเมื่อเขมรท่านรู้ไหมอ่ะบ่อนเขมรมีตั้งร้อยแปดสิบกว่าบ่อน ประเทศเดือดร้อนไปหมดเลยประชาชนยากจนนะบ่อนเนี่ย เข้าใจว่าประเทศไทยจะเลียนแบบว่าถ้ามีบ่อนประเทศไทยคงจะร่ำรวย ไม่เป็นนะทำให้เกิดวิบัติกรรมในประเทศไหนที่กำลังจะยกเลิกบ่อนการพนันเพราะยุโรปอ่ะเช่นที่สวีเดนน่ะ สวีเดนน่ะ ท่านเชื่อไหมอ่ะตามตลาดเกือบอ่าในเมืองตามตลาดมีบ่อนเสรีทั่วไปเลย และอาตมาจึงกลับมาจาก ยุโรปมากลับมาอาตมาจึงแอนตี้การพนันเพราะอาตมามีฐานของพุทธเจ้าอยู่แล้ว เพราะเห็นคนไทยที่ไปทำงาน ด้วยด้วยด้วยความเห็นว่าค่าแรงมันสูงมันค่าแรงประเทศนั้นประเทศแถวนั้นก็ชั่วโมงอ่าคือเชียร์โดยเฉลี่ยวันละ สามพัน กว่าบาท วันเราก็วันละสามร้อยก็ต่างกันมาก ระหว่างวันบางประเทศเหมือนที่สวิตเซอร์แลนด์บางงานบางอย่างก็คือ วันละ เจ็ดพันห้าร้อย ประเทศไทยเดือนละเจ็ด เดือนละเดือนไม่กี่บาท <laughs> เขาทำวันเดียว <laughs> คือมันต่างกัน ท่านเชื่อไหมว่าอาตมาสลดใจคือพวกฝรั่งมันด้วยความเคยสร้างบุญกรรม บุพเพสันนิวาสเนี่ยอาละวาดถึงกันได้หมด มีความรู้สึกว่าเมืองประเทศไทยสวยมามา พอมาก็เลยเจอคนไทย บุญกรรมพวกฝรั่งผิวขาวเนี่ยท่านเชื่อไหมคนมันจะแปลก คนขาวมันชอบคนดำ <laughs> มันชอบแบบแปลก <laughs> แล้วถ้าจมูกบี้บี้ยิ่งชอบเลยแถวบ้านอาตมาเนี่ยแถวบ้านโยมแม่อาตมาแถวบุรีรัมย์นะคนจมูกบี้บี้ดำๆเนี่ยผมมีโยมคนหนึ่ง พูดน่าจะนั่งฟังด้วยที่สวีเดนแกผิวขรุขระมากผิวแกอ่ะ ผู้หญิงอ่ะ คนบุรีรัมย์อ่ะผิวขรุขระ <laughs> ผิวแล้วก็ดำแกขรุขระมากท่านเชื่อไหมสามีโยมเป็นด็อกเตอร์เป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัย กรรมท่านจำไว้เลยเรามองคนไทยมองดูไม่ได้ผิวไม่งามไปทำไม เลยฝรั่งชอบใจ จะจับ เมื่อจะมาฟังอ่ะแฟนหลงไหลผิวแกมากทำไมผิวเธองามกว่าใครในโลกนี้ไม่มีเลย <laughs> ผิวขรุขระมันหลงกรรมท่านจำไว้กรรมที่สร้างกันไว้ นั่นพอ และคนไทยที่ไปเล่นน่ะคือคนไปก็แต่งงานทั้งที่ชั่วโมงวันหนึ่งทำงานเกินสามพันบาทเนี่ย ท่านเชื่อไหมว่าเพราะวัฒนธรรม เหมือนวันเสาร์อาทิตย์เป็นวันครอบครัวถ้าเราประเพณีเราอยากไปหาใครก็ได้ที่รู้จักกันเหมือนอยากไป รู้จักโยมน้ำผึ้งรู้จักไปหาไม่ต้องบอกล่วงหน้าก็ได้ แต่ ยุโรปไม่ได้ ถ้าไม่บอกสามีเขาเธอไม่ได้นัดถือไม่ไม่ให้เข้าบ้าน พอไม่เข้าบ้าน บอกแฟนมาแล้วก็ต้องไปที่ตลาดไปตลาดก็มีบ่อนเสรี ไปก็ติดการพนัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตกต่ำ ลำบากที่สุดบางคนได้สามีเป็นเศรษฐีไปมา บางคนอยู่ร่วมทุกข์ด้วยความหลงไหลด้วยกรรมเวรเนี่ย ในสุดบางคนจึงอายุหกสิบกว่าแล้วจึงรู้ว่าภรรยาไม่ดีชอบเล่นการพนันก็เลิกตอนอายุหกสิบกว่าเคว้งคว้างมากมายบางคน นั่นเพราะผีเข้าสิง นั่นการพนันจึงเป็นผีนั่นเวลาเนี่ยจึงพูด ให้โยมน้ำผึ้ง ภาวนาพุทโธโชดีถ้าใครอยากเลิกเล่นการพนันภาวนาพุทโธโชดีตามโปรแกรมเลิกเองเพราะมันเป็นกฎ ความกฎของปัญญาภาวนามันจะเกิดมันเป็นดีไซน์เข้ามาในใจดีไซน์ออกมาจะพอภาวนาได้ดีไซน์จะออกมาเองเกิดความคิดจากการปฏิบัติมันมันสแตนสแตนพืชเลยโอ้อันนี้ใบยมุขพุทธเจ้าตรัสสอนไว้เราเชื่อพอพุทโธจะได้ภาวนาได้รู้จากพุทธเจ้าเพราะพุทธเจ้าเป็นบุคคลที่มีปัญญามากเป็นเป็นผู้มีประกาศสิทธิ์มากคำใดที่พระองค์ตรัสไว้เป็นสัจธรรมมันจะเกิดดีไซน์ออกมาเลย นะจึงบอกอาตมาพูดอย่างนี้ท่านไม่เข้าใจหรอก แล้วก็ท่านต้องไป ไปเป็นตัวอย่างและท่านก็ต้องบังคับลูกเล็กลูกหลานเราบังคับให้ทำตามดูบางทีต้องให้ นะ ให้ค่าใช้จ่ายให้ ให้ ค่าพิเศษเช่นลูกหลานเล็กให้ต้องภาวนา เด็กเล็กๆเหมือนลูกหลานท่านอายุสามขวบสองขวบถ้าอยากได้เงินวันละบาทสองบาทเนี่ยต้องภาวนา พุทโธพ่อโชคดีพุทโธคุณแม่คุณปู่คุณย่าโชคดีเท่าอายุ ได้สิบบาท ให้สะสม ท่านเชื่อไหมถ้าท่านทำอย่างเงี้ยลูกหลานเราก็จะเกิด เพราะมันเป็นดีไซน์เนี่ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นคำที่มันเป็นพลังงานเนี่ยมันจะตีกระจาย นั่นถ้าใครมีลูกหลานหรือมีสามีชอบด่าชอบบ่นชอบให้ท่านภาวนาขอร้องเธอ ขอร้องภาวนาให้ฉันหน่อยพุทโธโชคดี ท่านจะมีความสุขมากเธอจะด่ากี่คำก็ได้แต่ขอให้ท่านขอให้เธอภาวนาพุทโธโชคดีด้วยท่านอุบาสกไปบอกภรรยาชอบบ่นมากเธอ ขอให้ภาวนาคำนี้เธอจะบ่นกี่วันท่านไม่ว่าขอให้เธอภาวนาพุทโธโชคดีพุทโธโชคดี <laughs> เชื่อไหมท่าน ไม่เกินหนึ่งเดือนจะบ่นไม่เป็น <laughs> จะด่าไม่เป็นเพราะมันเป็นดีไซน์นะมันเป็นคำที่มันเป็นพลังงานเนี่ย คำที่อานุภาพมันจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจะทำให้เกิดปัญญาเนี่ย นั่นถ้าใครจึงบอกถ้าใครโกรธใครเกลียดมีลูกหลานขี้เกียจให้ภาวนาไปเลย นะทำเป็นโมเดลว่าภาวนาตามโปรแกรมทำเริ่มต้นทานข้าวภาวนาทำอาบน้ำภาวนานอนภาวนายืนภาวนาเดินภาวนาเนี่ย แปรงฟันภาวนาอาบน้ำทำตามสูตรที่บอกเรื่อยๆถ้ายังไม่ได้แค่สี่อย่างก่อนเดินยืนนั่งนอน เดี๋ยวต่อไปพัฒนาหน่อยทานข้าวทำกับข้าว นะทุกภาวนาไปเนี่ยมันเป็นดีไซน์เป็นคำที่มีพลังงานพอภาวนาไป ลูกหลานที่ขี้เกียจ บอกเลย หายเดี๋ยวตายหมด ลูกหลานที่เคยติดยาเสพติด ภาวนาไปหายหมดเลย เพราะมันเป็นพลังงานนะเป็นคำแต่เราต้องปฏิบัติต้องทำถ้าไม่ทำไม่เกิดนั้นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนอามาเคยทำวิจัยไว้ว่า ไปอบรมเหมือนค่ายทหารค่ายตำรวจทั้งหลายเนี่ยมันแค่นั้นแหละ เพราะมันเกิดไม่เกิดทางจิตเกิดเขาอบรมทางกายเนี่ย ให้มีวินัยทางร่างกายไม่มีทางเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ นั่นก็คือต้องอบรมทางจิตนั่นข้าราชการหรือคนที่มาอบรมพอเปลี่ยนได้จิตเกิดทางจิตเนี่ยมันจะเปลี่ยนพฤติกรรมตลอดไปเลยเห็นอันนี้โทษแต่ไม่ใช่ใครจะทำได้เมื่อบางคนมาสวดมนต์เนี่ย มาสวดมนต์มีโยมนับถือคนปากช่องเป็นนักธุรกิจ แกมาสวดมนต์แกบอกอยู่กับสามีเนี่ยสามีเป็นคนใจร้อนมากไม่มีวันไหนที่ไม่ทะเลาะทำอะไรนิดหน่อยมีสามีแบบกดขี่อ่ะพูดคำไม่เกรงใจเลย พอมาสวดมนต์กับอาตมาคืนเดียววันพระเนี่ยคืนเดียวเนี่ยกลับไปเห็นสามีโกรธน่าสงสารเลยมันเกิดปัญญาทันทีเลย ไม่ใช่ใครจะเป็นอย่างนั้นได้นะ บางคนไม่เกิดเพราะรอบไม่ได้แต่คนบางคนมันมาครั้งเดียวได้เลยนั่นการปฏิบัติธรรมจึงอย่าเข้าใจว่าใครมาอยู่ Watklongtalong นั้นน่าจะรู้ธรรมะ คำสอนของ พุทธเจ้าที่วัดคลองตาลองเอามาสอนไม่ใช่นะ เพราะธรรมะเนี่ย นะ บางที ก็เรียกเหมือนเปรียบเหมือนคนขุดบ่อบางทีคนขุดบ่อร้อยบ่อยังหาน้ำกินไม่ได้แต่บางคนมาขุดบ่อเดียวกินน้ำไม่หมดนั้นพวกท่านทั้งหลายบางทีเพิ่งมาเข้าใจพุทโธจะดีเลยเพราะท่านที่กลับไปหรือท่านที่อยู่ที่บ้านหรือบางคนไม่เคยมาแต่ได้เอาคำนี้ไปพัฒนาไปภาวนาเห็นอานิสงส์มีแรงบันดาลใจมากมายนะนั่นให้ท่านเข้าใจว่าเมื่อเขาเมื่อมันรอบไม่ได้เข้าใจโอ้อย่างนี้เองนั่นอยากให้ท่านบอกเลยว่าคำพุทโธจะดีมันเป็นคำที่สมบูรณ์สุดในยุคโลกาภิวัตน์ยุคเป็นคำ เอ ไอ อ่ะบางทีท่านไม่เข้าใจว่าคำ เอ ไอ มีลูกหลานขี้เกียจให้ภาวนาเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นคนขยัน มีภรรยาเป็นคนจู้จี้ให้ภาวนามาเดี๋ยวจะเป็นคนด่าบนลูกหลาน บนคนในตัวมันเป็น มีสามีเป็นคนใจร้อนลองภาวนาแต่ต้องทำเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนหมดเลยนะนั่นเป็นเป็นยาขนานเอกของ ชาวพุทธยุคโลกาภิวัตน์เนี่ย แต่ท่านต้องดีไซน์ได้ท่านต้องตั้งใจปฏิบัติพอปฏิบัติกลับไปบอกถ้าท่านไม่มีบุญบอกเขาไม่ฟังนะ ไม่ใช่ใครจะบอกกันได้นะ ต้องบุญที่พอดีบอกปุ๊บเปลี่ยนเลย บางคนเคยกินเหล้ามาจนถึงห้าสิบสองปีเนี่ย ติดมาหรือสูบบุหรี่มาตั้งแต่เด็กอายุ ประมาณสิบขวบเรียนสูบมาจนเจออาตมาอายุห้าสิบ ตาบอกโยมเนี่ย สูบบุหรี่ไม่ดีนะมันเป็นโทษนะ โอ้ยท่านหลวงพ่อผมสูบมาตั้งเด็กเลยจังจำอายุความไม่ได้ เลิก แล้วเลิกคงเลิกไม่ได้หรอกครับบอกงั้น โยมกล้าพูดความจริงไหมบอกงั้นตอนนั้นยังไม่มีพุทโธจะดีแต่มาว่าให้โยมตั้งสัจจะ ตั้งสัจจะเวลาโยมอาจจะสูบ ตั้งใจว่า จะไม่สูบแล้วก็สูบ ข้าพเจ้าตั้งใจจะไม่สูบบุหรี่แต่ก็สูบเนี่ยให้ตั้งใจจะไม่สูบบุหรี่แต่ก็สูบ ท่านเชื่อไหมไปทำสามวันเองบ้าแล้วทิ้งบุหรี่เลย เพราะนี่เป็นพลังงาน เป็นพลังงานพอเราบอกเมื่อตั้งใจโยมจะไม่สูบบุหรี่ตั้งใจจะไม่สูบแต่โยมเองยังติดก็คิดว่าจะต้องสูบแต่เมื่อต้องข้าพเจ้าจะไม่สูบบุหรี่แต่ก็สูบ ให้พูดแค่นี้เองสามวันเองท่านเลิกสูบบุหรี่เลย เรียกเป็นพลังงานแต่พุทโธชดีร้ายแรงกว่านั้นอีก พอท่านไม่เชื่อถ้าท่านเป็นคนไม่ค่อยมีระเบียบบ้านรู้รึกบ้าน รกรุงรังไม่มีวางไม่มีระเบียบ ถ้าไม่มีระเบียบเทวดาไม่รักษานะเดี๋ยว นั่นพอท่านภาวนาพุทโธจะดีจะมองเห็นความมีระเบียบเดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลงหมดเลยเห็นความสะอาดเห็นความประณีตเห็นความพอดีหมดเลย ภาวนาภาวนาได้มันจะเกิดเอง นั่นใครที่ภาวนาพุทโธจะดีเดี๋ยวไม่เชื่อท่านไปหาบ้านคนที่ภาวนาพุทโธจะดีจะมองเห็นรู้เลยว่าบ้านหลังนี้เขาเรียกต้องภาวนาพุทโธจะดีแน่นอนเลย ถ้าไปบ้านไหนโรคแสดงว่าไม่รู้เรื่องเลย นั่นพุทโธจะดีเป็นคำที่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนทั้งหมดในความไม่ดีจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนดีมีวาสนามีบารมี อ๋อพูดไปลืมไม่รู้เวลา เกินเวลานั้นเพื่อต้องการให้ท่านได้ปฏิบัตินั้นท่านมารับวันนี้เซฟเซฟพูดน้อยๆหน่อยนำโยมปฏิบัติแบบสนุกสนานไปเลยนะขอถวายท่านมารับอลิโนปฏิบัตินำปฏิบัติต่อไป
ขอนิมนต์พระสงฆ์พร้อมด้วยสามเณรน้อมกราบถวายความเคารพ